ภาคเช้านะคะมีไอเดียมีแนวคิดในการลงทุนนะคะกลยุทธ์ในการลงทุนเป็นประจำต้นสัปดาห์ยังไงนะคะพบกับช่วงใหม่นะคะในช่วงของ Trading Idea by Asia Wealth Securities ค่ะ พูดคุยนะคะกับคุณวรุตม์ ศิวะศริยานนท์นะคะกรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ เอเชีย เวลท์ จำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะต้นสัปดาห์นะคะเรามีปัจจัยที่เกาะติดกันนะคะไม่ว่าจะเป็น GDP ไตรมาส 1 ของบ้านเราเองนะคะรวมถึงภาพรวมการลงทุนวันศุกร์เห็นสัญญาณ rebound กลับขึ้นมาเหนือ 1,500 อีกครั้งหนึ่งนะคะจันนี้โมเมนตัมบวกส่งต่อมาได้ขนาดไหนคะ
โอ้สัปดาห์นี้นี่เป็นสัปดาห์จดจ้องครับ
ใช่ค่ะ
ก็เริ่มด้วยสภาพัฒน์วันนี้แหละนะครับตัวเลข
<laughs> ลุ้น ค่ะ
GDP ไตรมาส 1 นะครับ
ค่ะแต่คาดการณ์ออกมาดูค่อนข้างซึมๆนะคะจะเป็นไปในเชิงนั้นหรือเปล่าคะ
ซึ่ง คงต้องรอดูอย่างเดียวนะครับคือนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่นี่มองแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
GDP นะแต่ทางสภาพัฒน์เองกับรองนายกกับ หม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรมองว่าจะโต 3% นะครับ
ค่ะ
ไตรมาส 1นะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยน่าจะทำให้ตลาดเป็นบวกได้นะครับแต่ขณะเดียวกันที่บอกสัปดาห์นี้จดจ้องก็คือว่ามีรายงานการประชุมของธนาคารขนาดกลาง ธนาคารกลางนะครับขนาดใหญ่3แห่งนะ
ค่ะ
จะประกาศออกมาสัปดาห์นี้นะครับมีเฟดมีแบงก์ชาติอังกฤษนะครับแบงก์ชาติญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็รอดูกันว่าทั้งรายงานทั้งหลายเหล่านั้นแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจเพิ่มเติมนั้นเนี่ยจะบ่งชี้ไปในทางที่จะทำให้เฟดรีบขึ้นดอกเบี้ยหรือจะชะลอกันต่อไปครับ
ค่ะซึ่งถ้าแนวทางนะคะเป็นไปการส่งสัญญาณนะคะว่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยไม่ว่าจะเป็นไตรมาส 3 เดือน 9 อย่างที่ว่ากันมองแล้วส่งผลบวกหรือลบในด้านไหนมากกว่ากันต่อภาพรวมของไทยเองอะค่ะ
ถ้าไม่ขึ้นนะครับถ้าไม่ขึ้นก่
ค่ะ ถ้าไม่รีบขึ้นค่ะ
อนกันยายนครับคือหมายความว่าถ้าจะขึ้นถ้ามีสัญญาณว่าเหมือนก็จะขึ้นมากๆกันยายนนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าตลาดน่า
ค่ะ
จะอยู่ในยอมรับได้ในลักษณะปานกลางนะครับก็คือตลาดก็ยังคงเดินหน้าขึ้นไปได้ตามตัวเลขที่ดีขึ้นอื่นๆนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเร็วไปกว่านั้นผมคิดว่าตลาดมีสิทธิ์ปรับตัวลง นะครับยิ่งถ้าชะลอออกไปตลาดน่าจะเป็น
ค่ะ
positive มากขึ้นทั้งโลกไม่ใช่แต่เฉพาะบ้านเราครับ
ค่ะคิดในแง่นี้ได้ไหมคะว่าถ้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะคือเดือน 9 flow คือเม็ดเงินน่าจะไหลไปที่สหรัฐอเมริกามากกว่าเพราะว่าเป็นมุมมองเชิงบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาน่าจะฟื้นตัวขึ้นแล้วก็เป็นความเสี่ยงต่อ emerging market แล้วก็หุ้นไทยด้วย
เป็นครับแต่ว่าจะไม่รุนแรงเหมือนกับที่เกิดมาคราวก่อนๆนะครับเพราะ
ค่ะ ค่ะ
global fund ทั้งหลายแหล่เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าจะขึ้นจะขึ้นจะขึ้นนะครับก็ทยอยขายทำกำไรเพื่อลดถ้ามี FX loss นะครับป้องกันกันไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเม็ดเงินน่าจะอยู่ในทิศทางที่จะไปไปมาๆหรือออกไปทางโน้นถ้าเผื่อรู้ว่าจะขึ้นนะครับแต่จะไม่รุนแรงเหมือนกับคราวแรกๆที่โหตอนนั้นนี่เรียกว่าเททิ้งเลยนะครับ
ค่ะ โอ้แสดงว่าปัจจัยที่เราจะต้องติดตามแล้วก็เป็น trigger ต่อสัปดาห์นี้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็น GDP วันนี้เองรวมถึงรายงานการประชุมของ Fed เองของ BOE แล้วก็ BOJ ด้วย
ใช่ครับ
นะคะหุ้นที่แนะนำนะคะต้นสัปดาห์แบบนี้อุตสาหกรรมไหนน่าลงทุนมากที่สุดคะ
คราวนี้เราแนะนำเลือกหุ้นที่เป็น export play นะครับในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ก็คือSVI
ค่ะ
นะครับก็ได้ประโยชน์จากการที่ ค่าเงินบาทอ่อนค่าเพราะว่าแบงก์ชาติเพิ่งลดอัตราดอกเบี้ยขณะเดียวกันการคาดการณ์ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยก็ทำให้ ค่าเงินบาทตอนนี้ก็อ่อนค่าลงเรื่อยๆนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ส่งออกทางด้านอิเล็กทรอนิกส์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับแล้วก็มีแอปพลิเคชันมีความต้องการในเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ที่ ก้าวหน้าขึ้นไปกว่าเดิมนะครับ
ค่ะ
คุณภาพสูงอะไรเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์สำหรับ SVI นะถึง SVI จะประสบปัญหาไฟไหม้เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับแต่ตอนนี้คิดว่าฟื้นแล้วกำลังการผลิตแล้วกำไรกลับมาเป็นบวกแล้วครับ
ค่ะ กลับมาแล้วค่ะ
ก็แนะนำ ครับ
ค่ะเพราะว่าปัจจัยพื้นฐานนี้มองว่าออเดอร์ก็เข้ามาด้วยใช่ไหมคะมองว่าผลประกอบการน่าจะพลิกกลับมา
ใช่ครับ
turn around ด้วย
ใช่ครับ ผลประกอบการเป็นบวกแล้วนะครับตั้งแต่ไตรมาสที่1ครับ
ค่ะ
แล้วก็ในทางของเทคนิคแล้วโอ้สัญญาณทางด้านเทคนิคนั้นเรียกว่าเข้มแข็งนะครับเรียกว่าอยู่ในขาขึ้นเพราะว่าเกิดสัญญาณซื้อทั้งในรายวันสัปดาห์และก็รายเดือนแล้วด้วยครับ
เป็นสัญญาณ ซื้อแล้ว
Target price ใช่ครับ Target price เรามอง ในทางเทคนิคนะครับที่
ค่ะ
5.95 บาทนะครับราคาปิดเมื่อวันศุกร์ 5 บาท 10 สตางค์ครับ
ค่ะนั่นคือ SVI นะคะ5บาท10สตางค์ยังคง follow buy ไปได้อย่างต่อเนื่องนะคะถ้ามอง upside ขึ้นไปถึง5บาท95สตางค์
ทางเทคนิคนะครับครับ
ค่ะ แนวโน้มของหุ้นไทยและคะกรอบการลงทุนนะคะเมื่อวันศุกร์ rebound ขึ้นมาได้ดีทีเดียวนะคะยืนอยู่เหนือ 1,500 แล้วโมเมนตัมไปต่อขนาดไหนสัปดาห์นี้ค่ะ
ตอนนี้เรามองว่าน่าจะอยู่ระหว่าง 1,500 กับ 1,523 ครับ
ค่ะ 1,500 ถึง 1,523 นะคะนั่นคือกรอบรับต้านคือยังคงมองว่าเทรดได้อยู่ในกรอบสั้นๆนี้นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะนั่นคือคุณวรุตม์ ศิวะศริยานนท์นะคะ Asia Wealth Securities นะคะให้ภาพการเคลื่อนไหวของหุ้นไทยสัปดาห์นี้รับ 1,500 นะคะต้านหลัก 1,523 อุตสาหกรรมที่แนะนำเป็น Export Play นะคะเล่นไปกับทิศทางบาทก็ยังคงอ่อนค่าด้วยนะคะแล้วก็ได้รับอานิสงส์นั่นก็คือธุรกิจที่เป็นส่งออกนั่นเองมาดู SVI ค่ะ5บาท10สตางค์คือราคาที่ปิดไปเมื่อวันศุกร์นะคะมอง target price สัญญาณทางเทคนิคนะคะซื้อได้ follow buy ต่อไปได้นะคะมอง target price upside ขึ้นไป5บาท95สตางค์ค่ะ